ดีเลยค่ะครูอาร์ตซึ่งเวลาที่เราจะไล่น้ำหนักสีใช่ไหมคะครูอาร์ตเราจะเริ่มจากน้ำหนักใดก่อนดีคะครูอาร์ต
จริงๆแล้วใช้เทคนิคใดก่อนอ่อนอ่อนหรือเข้มก่อนก็ได้นะครับซึ่งไม่ผิดไม่ถูกขึ้นตามความถนัดนะครับแต่วันนี้ แนะนำให้ใช้อ่อนก่อนนะครับจะได้ทับถมจนเข้มขึ้นเรื่อยๆครับคุณตูน
อืม ก็คือเริ่มจากการระบายน้ำหนักอ่อนใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ เราจะระบาย เป็นเส้นตรงแนวตั้งก็ได้นะครับจะได้ง่ายๆครับ แล้วก็ระบายอ่อนๆนะครับเท่ากันทั้ง7ช่องเลยครับคุณตูน
ระบายให้มีน้ำหนักเดียวกันไปก่อนใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับเราค่อยมาเพิ่มความเข้มทีละช่องครับ อย่าลืมนะครับถ้าเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ระบายตรงไปด้วยครับคุณตูน ถ้าต้องการให้ สีของเรานั้นอ่อนนะครับแล้วก็จับ ปลายดินสอหน่อยนะครับจับด้านปลายนะครับมันก็จะอ่อนลงแต่ถ้าเราต้องการให้มันเข้มหรือเก็บละเอียดแล้วก็เลื่อนลงมาให้มันใกล้ตรงหัวดินสอนะครับหัวสีของเราครับ ใช้ข้อมือนะครับ เด็กไปทางนั่งให้ถูกต้องนะครับนั่งหลังตรงนะครับมันก็จะง่ายต่อการระบายสีมากขึ้นครับ แล้วก็วาง ข้อมือของเรานะครับวางฝ่ามือให้ขนานกับพื้นนะครับก็จะได้ควบคุมทิศทางได้ง่ายขึ้นครับ ระบายน้ำหนักเดียวทั้ง7ช่องเลยนะครับ จากนั้นก็จะเพิ่มช่อง รองสุดท้ายนะครับให้เข้มขึ้นด้วยการทับอีกรอบหนึ่งครับคุณตูน
ก็คือเพิ่มน้ำหนักขึ้นใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ เป็นการฝึกระบายสีไม้นะครับ ถ้าเป็นแนวนอนแล้วก็ ระบายในแนวนอนทับอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ช่องถัดมานะครับก็ทับเพิ่มขึ้นอีก2รอบนะครับก็จะเข้มขึ้นครับคุณตูน แนวนอนแนวตั้งผสมกันครับหรือจะใช้เทคนิคการสั่นเส้นก็ได้ครับคุณตูน
ค่ะจริงๆเรื่องทิศทางก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ เดี๋ยวประธานอย่าลืมนะครับทุกช่องจะต้องมีค่าน้ำหนักแตกต่างกันนะครับแล้วก็ ไล่เรียงกันครับคุณตูน ช่องนี้นะครับเราก็จะทับเพิ่มขึ้นเป็น4ชั้นนะครับ
ก็คือต้องไล่ระดับกันไปใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ ให้แต่ละช่องนี้มีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกันครับ ช่องถัดมาก็เพิ่มความเข้มขึ้นไปอีกนะครับเป็น ระบายทับ5ชั้นนะครับ เด็กประธานไม่ต้องรีบเหมือนครูนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้สีของเราออกนอกเส้นนะครับ ช่องถัดมาก็เข้มขึ้นครับ เมื่อเรียนปลายทางเรียนจบคาบนี้ครูอาร์ตหวังว่านักเรียนปลายทางน่าจะใช้สีไม้ถูกต้องแล้วนะครับก็ สามารถนำไปใช้ในการระบายสีอื่นๆได้อย่างถูกต้องก็จะดีมากเลยครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ก็ได้ใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ สีไม้หลายคนบอกว่าเป็นสีที่ง่ายๆใช่ไหมครับ ทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นสีที่ทุกคนคุ้นชินเป็นอย่างดีนะครับแน่นอนว่าต้องมีติดตัวพกไปโรงเรียนตลอดเวลาใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
ในหลายวิชาอาจจะมีการให้นักเรียนปลายทางใช้สีไม้ในการระบายนะครับนักเรียนปลายทางก็นำความรู้นี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ช่องสุดท้ายจะต้องเป็นช่องที่เข้มที่สุดครับคุณตูน เป็นการฝึกไล่ระดับสีนะครับ หากเราระบายสีแบบนี้ในทุกๆภาพทุกๆรูปนะครับก็จะสวยงามมากเลยครับก็คือมีน้ำหนักแตกต่างกันนะครับมีอ่อนมีเข้มนะครับ
ค่ะทำให้ภาพเนี่ยเกิดมิติมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะครูอาร์ตแล้วก็จะสมจริงมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับคุณตูน ทีนี้เราก็จะมาดูความแตกต่างของแต่ละช่องนะครับว่ามีช่องไหนที่มันยังใกล้เคียงกันอยู่หรือไม่หรือว่าเหมือนกันหรือไม่นะครับแล้วก็มาเพิ่มทีละช่องทีละช่องเลยนะครับ ของตูนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะครูอาร์ต
สวยงามแล้วก็เรียบร้อยมากครับคุณตูน เรียนปลายทางฝึกทำดูนะครับ ถ้าใครทำ ตารางด้านบนเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาดูด้านล่างครับคุณตูนอันนี้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เลยนะครับสามารถระบายสีใดก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้เทคนิคทุกเทคนิคที่ครูสอนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเหลาสีให้แหลมการเกลี่ยสีการไล่สีต่างๆนะครับนำมาผสมจนเกิดเป็นผลงานได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มฝึกระบายได้เลยครับ ครูว่าจะใช้เทคนิคการไล่ระดับสีครับคุณตูนคือไล่ตั้งแต่สีอ่อนก่อนไปหาสีเข้มครับ
ค่ะครูตูนก็คล้ายๆกับครูอาร์ตเลยค่ะ
ครูว่าจะกำหนดฝั่งของแสงกับเงาก่อนนะครับซึ่งนักเรียนปลายทางยังไม่เรียนเรื่องแสงเงาใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเรียนในชั้นป
ใช่แล้วค่ะ
.5 นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองฝึกกันก่อนครับคุณตูนก็คือ ไล่จากฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นส่วนของแสงก็คือสีจะอ่อนหน่อยครับคุณตูนครูว่าก็ใช้สีเหลืองในการระบายครับ
ค่ะแล้วก็ไล่ค่อยๆไล่น้ำหนักให้เข้มขึ้นนะไป ทางฝั่งที่เป็นเงาใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ ว่าจะระบายสีเหลือง ทั้งผลลูกส้มเลยนะครับ
เราจะไม่ระบายแค่เพียงส่วนเดียวหรือว่าบางส่วนใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ
เพราะว่าการที่เราระบายไปในทุกส่วนเนี่ยเวลาที่เราเกลี่ยสีใช่ไหมคะครูอาร์ตก็จะทำให้มันดูกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ สังเกตได้ว่าวง ผลส้มของเราเป็นวงกลมใช่ไหมครับคุณตูนมันก็จะมีเส้นโค้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องระบายเป็นเส้นโค้งตามไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ระบายไปตามลักษณะของภาพใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับ รูปภาพเป็นเส้นโค้งแล้วก็โค้งตามไปด้วยนะครับรูปภาพเป็นเส้นตรงแล้วก็ตรงตามไปด้วยมันก็จะ ระบายง่ายแล้วก็สวยงามมากขึ้นครับ แล้วก็จะเพิ่มสีเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มสีเข้มโดยที่เว้นด้านบนตอนแรกไว้ก่อนครับคุณตูนเป็นส่วนของแสงนะครับสีก็จะอ่อนลง อันนี้เป็นเทคนิคการ เกลี่ยสีใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เทคนิคการไล่สีด้วยครับน้ำหนักสี ส่วนใดเข้ม
การ ไล่น้ำหนักสีก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเดียวใช่ไหมคะครูอาร์ต
ครับ ใช่ครับ ส่วนใดเข้มก็ระบาย ทับระบายซ้ำหลายๆรอบนะครับส่วนใดที่มันอ่อนนะครับเราก็ระบายเพียงรอบเดียวแล้วก็ระบายเบาๆครับ เราจะไม่เริ่มระบายเข้มในตอนแรกใช่ไหมครับตูนเพราะหากเราระบายเข้มกดดินสอไปแล้วนะครับมันก็จะแก้ไขได้ยากนะครับ
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต ถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะคะก็จะแก้ไขได้ยากนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ค่อยๆระบายอ่อนๆนะคะแล้วก็เพิ่มเติมนะคะค่อยๆลงน้ำหนักเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ เวลาทำงานศิลปะก็ต้องใจเย็นๆใช่ไหมคะครูอาร์ตไม่ต้องรีบนะคะ
ใช่ครับ เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวครับ ก็เพิ่มสีเข้มไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ระบายเป็นเส้นด้วยก็ได้ครับตัวเป็นการเพิ่มพื้นผิวนะครับหรือว่าเพิ่ม texture ของเปลือกส้มนะครับให้น่าสนใจมากขึ้นครับ จะขูดขีดเป็นเส้นเป็นลวดลายครับ แล้วก็จะมีการแทรกสีเขียวเข้าไปเล็กน้อยครับตัว สีไม้เนี่ยสามารถใช้ สีอื่นๆมาผสมทับกันก็ได้ครับอย่างที่บอกเทคนิคการผสมสีไปใช่ไหมครับตัว
ใช่แล้วค่ะ
เราจะระบายทับถมแบบนี้ไปเรื่อยๆจน เข้มนะครับ เราก็จะเพิ่มความเข้มของ ด้านขวานะครับเป็นเงาครับการ์ตูนด้วยการระบาย ซ้ำระบายทับหลายๆรอบครับการ์ตูนมันก็จะเกิดความเข้มขึ้นมานะครับ เราจะไม่ระบายเข้มในตอนแรกนะครับเราจะใช้เทคนิคการซ้ำไปเรื่อยๆจะง่ายกว่านะครับ นี่คือกำลังสาธิตการระบาย ในส่วนของเปลือกส้มนะครับ ทีนี้เด็กปลายทางอาจจะสังเกตได้ว่าส้มด้านล่างนะครับมันจะมีเนื้อของส้มใช่ไหมครับตัว
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมีเทคนิคการระบายอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเทคนิคการระบายเป็นเส้นนะครับให้เห็นในส่วนของเนื้อส้มนะครับ อันนี้คือเทคนิคการระบายผิวส้มนะครับซึ่งในเด็กปลายทางต้องใช้เวลาในการระบายเพิ่มอีกให้เข้มขึ้นนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับ ตรงในส่วนของเนื้อส้มนะครับครูก็จะใช้เทคนิคการ ระบายเป็นเส้นนะครับด้วยการรองพื้นไปก่อนครับ รองพื้นด้วยสีอ่อนนะครับอาจจะเป็นสี เหลืองเข้มก็ได้ครับ ระบายตามเส้นนะครับเส้นเฉียงก็ระบายเป็นเส้นเฉียงนะครับแล้วก็ตรงเส้นโค้งเราก็ระบายโค้งตามไปด้วยครับ แล้วก็เพิ่มความเข้มด้วยการ ระบายเป็นเส้นครับคุณตูนกดเป็นเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเข้ม ด้านล่างนะครับ ก็จะได้เป็นคล้ายๆกับเนื้อของส้มนะครับในส่วนของใบไม้ครับเช่นเดียวกันครับใช้เทคนิคการไล่ระดับสีนะครับก็คือ เกลี่ยสีเรียงสีเขียวหลายๆเฉดนะครับคุณตูนตั้งแต่เขียวเข้มเขียวกลางแล้วก็เขียวอ่อนครับ ถ้าเด็กปลายทางไม่มั่นใจนะครับว่าสีใดเข้มกว่าก็สามารถที่จะทดลองในกระดาษเปล่าๆก่อนก็ได้ครับ ครูว่าจะใช้ สีเขียวเข้มระบาย ในตอนแรกก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เบาๆจากนั้นก็นำสีที่2นะครับระบายทับแล้วก็ระบายเกินออกมาครับ แล้วก็สีสุดท้าย สีที่อ่อนที่สุดระบายตรงปลายครับ แล้วก็ทับด้านล่างที่ระบายทับไปแล้วครับ นี่เป็นเทคนิคการระบายสี ไม้นะครับใช้หลายๆเทคนิคในการผสมผสานกันนะครับก็จะมี ระบายเปลือกส้มด้วยการไล่ระดับสีนะครับสีเข้มสีกลางสีอ่อนนะครับด้วยการระบายสีอ่อนตรงแสงก่อนนะครับ ส่วนผิว เนื้อส้มนะครับก็รองพื้นด้วยสีอ่อนแล้วก็นำสีเข้มมาระบายเทคนิคเป็นเส้นนะครับก็จะได้เป็นเนื้อส้มนะครับส่วนใบไม้ก็ระบายสีเข้มสีกลางสีอ่อนนะครับด้วยเทคนิคการ เกลี่ยสีนะครับ ซึ่งวันนี้ครูอาร์ตมีตัวอย่างผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วมาให้เรียนปลายทางรับชมนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะได้เป็น แบบนี้นะครับ สังเกตที่ผลส้มนะครับก็จะมีสีที่เข้มใช่ไหมครูตูน
ใช่แล้วค่ะคุณอาร์ต
ต้องใช้เวลาในการระบายนิดนึงนะครับค่อยๆระบายทับถมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สังเกตว่าครูอาจจะนำสีเขียวนะครับมาแทรกเข้าไปครับครูตูนให้เกิดความสมจริงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเข้มขึ้นในส่วนของเงาด้านข้างนะครับ แล้วก็ระบายเป็นเส้นโค้งตามผลส้มด้วยนะครับมันก็จะสมจริงมากขึ้นครับส่วนของ เนื้อส้มนะครับก็ใช้เทคนิคการระบายเป็นเส้นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นเป็นลักษณะของเส้นใช่ไหมครับครูตูน แล้วก็ในส่วนของใบนะครับ ก็ใช้เทคนิคการเกลี่ยสีแล้วก็ไล่สีครับ